ท่านในโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ว่าวหาดสมิลาครั้งที่ 17 ประจำปี 2556 ในระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 มีนาคม 2 ว่าวประเภทครอบครัวทีม 2 คน การแข่งขันว่าวหาดผมขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้ให้โอวาทและกล่าวเปิด
ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิดงานนี้ การแข่งขันว่าวถือเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์และที่เคารพทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ครั้งที่ 17 ประจำปี 2500 บรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้ บัดนี้
ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะที่ให้เกียรติ 1 2 3
อย่างเป็นทางการนะครับสำหรับการแข่งขันว่าวหาดสมิลาครั้งที่ 17
นำว่าวเข้าประจำหลักได้เลยค่ะ มีทีมพอเทคนิคแข่งขันในหลักที่1นะคะ ทีมพอเทคนิค ทีมสามลุง ทีมบ่าว
อยู่35 จุดนะครับ35 พวงตัว นะครับ กรรมการลง
ขึ้นกลางนะครับขึ้นกลางนะครับว่า ตรงกันเลยขึ้นกลางอะไรอะ เพลงอย่างเงี้ย
ประมาณ3 นาทีครับ3 นาที
ใช่ครับแอกว่าวแอกว่าว เหมือนจะดู
ตัวนั้นน่ะส่งเสียง
นี่เอง นะฮะ นี่หนักนะครับท่านหนักนะเนี่ย
นี่ถ่ายง่าย ลอยไปดิลอยลอย
ลุงพอกุลา บ่าวการช่างนะครับนี่นะคะสำรองนะครับ